นี้นะคะที่แจนได้มาร่วมงานของ Laneige นะคะ ก็จริงๆทำงานกับ Laneige มา 3 ปี 3 ถึง 4 ปีได้แล้วคือ Laneige ก็ยังน่ารักมาก ๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นแบบครอบครัวมันเหมือนครอบครัวของแจน ตลอดมาด้วย เพราะว่า มีอะไรก็จะแบบนึกถึงกันหรือว่าอย่างแจนเองนะคะแจนก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Laneige จริงๆ ใช้มา 3-4 ปีแล้วเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้ก็มาเปิดตัว งาน cushion นะคะ เป็นตัว MEWY ก็เป็นตัวใหม่ของทาง Laneige ด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น item แบบที่พกติดตัวเสมอเลยในตอนนี้ ก็ขอบคุณ Laneige ค่ะที่นึกถึงกันตลอดค่ะ
อย่างวันนี้ก็เห็นได้มาร่วมงานกับน้องซันด้วยเป็นไงบ้าง
เฮ้ยสิ่งนี้แหละ นี่แหละนี่แหละ Laneige ทำถึง เพราะว่าคือจริงๆอ่ะ เอาจริงนะแจนอ่ะน่าจะเป็นคนเดียวในโลกใบเนี้ยที่ไม่เคยเจอยัยซังเลย คือโอ้โหจนมีแบบแฟนๆญี่ปุ่นก็ยังได้เจอยัยซังแล้ว แต่ว่าแจนเป็นคนเดียวที่ยังไม่เคยเจอ แถมสนิทกับพ่อกับป้าเขาอีก เขาไม่เคยพามาเจอเลยก็เลยรู้สึกว่าเออทำไม แต่ว่า Laneige เหมือนแอบอาจจะสงสารเรา <laughs> ก็เลยเชิญยัยซังมาแบบว่าร่วมงานกันในวันนี้นะคะ มาอีเวนต์ร่วมกัน แล้วก็ได้ร้องเพลงด้วยกันด้วยแบบเป็นวันที่ดีมากประทับใจมาก
แล้วอย่างนี้พอได้เจอน้องเป็นไงบ้างความน่ารัก
ยัยซังน่ารักมากคือ โอ้โห เอางี้พี่เตพี่นิวโชคดีมาก มีลูกประเสริฐขนาดเนี้ย <laughs> คือเป็นเด็กดีเด็กน่ารักมากจริงๆ ได้เจอกันตั้งแต่ตรงห้องแต่งตัวแล้วนะคะ ก็แบบเหมือนแต่งตัวกันอะไรเสร็จอะไรเงี้ยแล้วพร้อมจะลงมาด้วยกันอะไรเงี้ยนี่ก็แบบโอ๊ยแบบได้เจออุนอาเจนแล้วอย่างเงี้ยโอ้โห ตายไหมอ่ะละลายเลยอ่ะ
วันนี้ได้ที่แบบแอบเซลฟี่ไปกี่รูปแล้ว
ลืม
เรียกมาเลยปะ
หนูไปเลยได้ไหมเดี๋ยวซังกลับบ้านเดี๋ยวซังต้องนอน
จะได้ส่งไปให้พ่อเขาดูไงว่าวันนี้เราร่วมงานกัน
ลืมไอ้ลืมอ่ะหนู
ไม่เป็นไรมีรูปเยอะแล้ว
อากาศกลับมาที่เรื่องผลิตภัณฑ์นี้ปกติเรามีการแบบว่า
โอ๊ย ลืม
item ไหนที่สำคัญที่สุดสำหรับเรามันดียังไงบ้างคะ
พูดถึงร้านนี้แล้วพูดถึงตัวนี้เลย
ถ้าพูดถึง Laneige ก็คือ โอ้โห อยากให้เปิดกระเป๋าเครื่องสำอางหรือเปิดกรุโต๊ะเครื่องแป้ง คือสีฟ้าเป็นแผงเลย เพราะว่าเราใช้ทั้งตัวแบบ line ของ Water Bank ที่เป็นแบบครีมนะคะ เซรั่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือใช้ได้ทุกวัน รวมถึงตัว Sleeping Mask ที่วันนี้ก็จะมีคุณเจเจเป็นคนถือ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ใช้ทุกคืนในวันที่ขี้เกียจแบบมาร์คแผ่นหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถมาร์คตัวนี้แล้วก็นอนได้เลย และที่สำคัญก็คือตัว cushion นะคะ อันนี้แบบสำหรับวันง่ายๆ คือถ้าไม่ได้แบบออกกองเราแต่งหน้าเอง เราก็ เอาแค่ตบ cushion ตบเดียวอยู่
เออ
คือให้พูดได้ทุกลายอ่ะมีลิปอีกอ่ะเอาพูดอะไรได้หมดอ่ะใช้จริงใช้ทุกอัน
ไม่ใช้จริงเออ เอาฝากเลยลูกฝาก
เออ
ค่ะยังไงก็เอาขอฝาก Laneige ด้วยนะคะ จริงๆก็เป็นเรื่องของการรักตัวเองนั่นแหละ เพราะว่า Laneige รักเราเราก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันนะคะเขามอบแต่สิ่งดีๆให้กับเราทั้งครีม ลิปหรือว่าจะเป็นแบบว่าตัวฝั่งเครื่องสำอางอย่าง cushion นะคะรองพื้นอะไรก็มีนะคะฝากด้วยค่ะรัก Laneige เยอะๆนะคะ
แล้ววันกลางคืนก็เจอ Laneige เนาะ
กลางวันกลางคืน24ชั่วโมงได้เลย
ทีนี้มาอัปเดตเรื่องส่วนตัวนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้างคะ งานอะไรยังไง
ผลงาน
ช่วงนี้เหรอคะขอคิดก่อนเอาจริงปีนี้เป็นปีที่ถ่ายซีรีส์เยอะมากแล้วก็ ที่กำลังจะ on air นะคะก็จะมี เรื่องมูเตเลิฟก็เป็นของ GMMTV ค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้เขาเริ่ม on air กันไปประมาณ2ตอนแล้วมันจะมีแบบหลายๆตอนของ ในจักรวาลเดียวกันอะไรอย่างนี้และอีกเรื่องนึงนะคะคือแจไปถ่ายของข้างนอกมาของ True นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยกำลังจะมีการประกาศ line up เร็วๆนี้ค่ะแล้วก็มีที่กำลังถ่ายทำกันอยู่อันนี้เป็นโปรเจกต์
อืม
ในอนาคตยังไงก็ขอฝากให้ติดตามด้วยนะคะ
โกอินเตอร์เหรอโกอินเตอร์เหรอเลย
อุ้ยยังไม่ได้พูดเลย อย่าพูดให้ความหวัง
ขอโทษนะ
อย่าพูดให้ความหวังแต่ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำก็
เออ
ฝากติดตามด้วยละกันค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้
เออ
lucky in game มากๆเลย
ใช่ก็แบบทำงานเยอะมากเยอะมากๆเลยจะเข้า In Love หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเอาเข้า In Love หรือเปล่ามีไหมล่ะมีไหม
เออ
อุ้ย ล่วงเลย
เห็นไหมล่ะ อาถรรพ์มานะอาถรรพ์
อาถรรพ์ in love
อาถรรพ์ In Love ตัวไหนจะอาถรรพ์จริงๆเพราะว่า in game มาตลอดนะคะ In Love ก็ คือจริงๆก็มีบ้างแบบปลายคุยกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้มีเวลาอะไรกัน
อืม
แบบนึกถึงเรื่องนั้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือโสด
มีคนคุยไหม
ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้ยไม่อยากพูด
มันดูแบบพูดว่าโสดอีกแล้วอะ
เออ
ก็โสดค่ะโสดนะคะใช่
อืม มีคนไดเรกมาบ้างไหม
เยอะนะอุ้ย
อุ้ย
คือพี่
ได้เล็
ขอร้อง
กมาว่า
ขอยืมตังค์หน่อย
ใช่ <laughs> พอจะมีซักเป็นได้ไหม
อ๋อไม่ได้
ไม่ใช่ก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็แบบทำงานเยอะด้วยแหละเราก็ไม่ได้มีเวลาแบบโฟกัสขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะใช่
เขาไม่ผ่านด่านเหรอครับคนที่ทักเข้ามาอะไร
มันอาจจะไม่ได้มีเวลาทำความรู้จักกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมากก็มีแค่แบบว่า บางคนคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่แบบว่าต้องรู้จักก่อนถึงจะแบบอะไรกันได้เลยแต่บางคนแบบไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยค่ะไม่ได้ตอบ
หรือว่าสเปคสูงหรือเปล่าเราตั้งไว้ยังไงไหม
เออ
พี่คะเราอ่ะมีมูลค่าขนาด
เออ
สเปคเราก็ต้องมีมูลค่าเหมือนกันนะคะ
สเปคคือมูลค่าอย่างเดียว
ยังไงยังไง ต้องเป็นยังไงสเปคเรายังไง
เออสเปคเราก็เป็นยังไงนะ
จริงๆแค่คนที่เข้าใจกันได้คุยกันรู้เรื่องอ่ะพูดกันรู้เรื่องแบบ คืออ่ะพูดง่ายๆคนศีลเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าคนที่แบบว่า
อ่า
ชอบอะไรในทางที่เข้าใจกันได้ง่ายๆชอบอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ก็ถือว่าโอเค แต่ช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาศึกษากันไง
เอออ่ะจาก
แจนขอย้อนถามตอนเมื่อเดือนมกราเนาะที่เราได้มีการ
คุกคามละเมิดสิทธิ์อะไรกันไปที่
ตีความ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะตอนนี้
มีการ มันดีขึ้นไหม
จบหรือยังหรือว่ายังไงบ้าง
โอ้โห นานมาก
เออ
คือจริง ๆ แล้วอ่ะ แจนไม่ได้อยากแต่ว่ามาเอาเรื่องให้เขาต้องมาแบบ มาชดใช้ค่าเสียหายหรืออะไรแบบนี้แต่อยากให้รู้ว่าแบบเราไม่ได้ยอมนะ
เออ
เออเพราะว่าพูดตามตรงว่าสมัยเนี้ย หนูว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกันง่ายมาก ถ้าไม่ชอบอะไรก็โพสต์ก็ด่าก็อะไรแบบที่ไม่มีมูลด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างแบบแต่งเรื่องกันขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ถูก เราก็เลยแบบต้องดำเนิ
เออ
นการในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ไม่ได้แบบกะจะเอาให้แบบเออต้องชดใช้นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
อย่างตอนนั้นมันโกรธหรือว่ามันเสียใจยังไงบ้างที่เขาทำกับเราขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ โกรธไหมหรอ มันเป็น feel ว่า มันไม่ได้เดือดร้อนแค่เรา มันจะเป็นแบบพี่เราคนรอบข้างเราหรือแม้กระทั่งแบบเขาพูดถึงครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องที่แบบไม่จริงใช่ ก็เลยรู้สึกว่า เออทำให้รู้หน่อยว่าเรารับรู้นะแล้วเราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
มันช่วยได้ไหมหลังจากที่ออกไปแจ้งความจริงแล้วมันไม่มีอีกแล้วไหม
ก็มีนะ
ช็อต
เรื่อย
จริงๆก็มีนะ มันก็มีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราก็รู้แค่รู้สึกว่า
เออ ได้ได้ เออ
เออจริง ๆ แบบ เราห้ามใครไม่ได้หรอกเออ
ก็
เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางที
อ้าว
ทุกคนต้องมีขอบเขตนิดนึงว่าแบบใครจะวิจารณ์หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
จริง ๆ ไม่ได้โดนแค่แจนด้วยแบบหลายคนในค่ายมากที่โดนปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค เตือนหน่อยฝากเตือน
ๆฝากพี่ๆอวตารเขาหน่อยค่ะ
ชาว นิดนึง
ก็ อยู่ถึงแก่นะคะ
เฮ้ยไม่ค่อยได้เจอดี
กระเช้ารับไหมกระเช้ารับไหม
โอเค
เราเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
โอเคเก่ง
แต่ใครนะใคร
เออเลิศโอเค ได้เลยลูก
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วอ่ะ